ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้กลับเข้ามาที่สวนนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่า ทุเรียนที่ดูไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่าเขาเริ่มมีอาการแทงยอดนะครับ แล้วเราก็ป้องกันแมลงไว้แล้วนะครับ ดูซิว่ายอดเป็นไงบ้าง มาดูพร้อมๆกันเนี่ยแหละมาไปดูกันนะครับ นี่ดู โอ้ สุดแขนไปแล้ว นะครับ ก็ยอดสวยดีไปดูกัน ยอดตอนนี้เขาก็จะเป็น เหมือนใบดาบอยู่ตรงไหนดีเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย ยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอามาคืออันไหนที่มันแทงมาใหม่ ก็จะเป็นชุดนี้เนี่ย เป็นปลีนี่บางอันก็จะเป็นดาบ อย่างนี้ นะครับ ก็อาจจะดูตรงนี้ ใบทึบเกินไปนะ เสี่ยงมากเลย เสี่ยงมากที่จะเป็น โรครานะครับ ใบแน่นเกินไปนี่เห็นไหมก็จะเริ่มเป็นใบดาบนะครับ เนี่ยมดมาแล้วเห็นไหม มดเต็มเลย มันก็จะเป็น สาเหตุที่ทำให้เกิดพวกเพลี้ย พวกราที่จะ ราที่ ทำให้ก้านใบดำอ่ะ เนี่ยตามท้องใบที่มันจะเป็นก้านๆสีดำๆนะครับเดี๋ยวเราก็ อาจจะพ่นแมลงอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าต้นอื่นก็จะเริ่มมีแทงยอด ออกมาใหม่ นะครับ ใบดาบก็เป็นประมาณนี้ เห็นไหม อากาศมันร้อนมากจริงๆนะครับแทงยอดตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะสวยหรือเปล่าผมก็จะพยายามอัดน้ำ ดูความชื้นที่ดินก่อน ฉีดยาไปเร็วๆนี่ครับขึ้นอีกแล้วนี่ต้องซ้ำ ความชื้นโอ้โหแฉะ แฉะเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็ถึงรอบใส่ปุ๋ยเขาแล้วเนี่ยผมก็ยังเล็งๆอยู่ว่าจะใส่เป็น15 5 20ดีหรือใส่เป็น6 3 3นะครับ พอดี มี15 5 20นะครับที่ตั้งใจไว้จะใส่ตลอดทั้งปีแล้วก็จะมี6 3 3ยังนึกอยู่ว่าจะใส่อะไรดี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้สั้นๆสั้นๆเดี๋ยวคลิปนี้เอาสั้นๆมาติดตามยอดที่เขาเริ่มแทง ใบดาบก็สวยดีนะครับสวยดี มันร้อนจริงๆนะฮะมันร้อนจริงๆเนี่ยใบดาบบางอันคลี่ออกมาแบบเนี้ย คือมันบ่งบอกได้เลยว่าคืออากาศมันร้อนมากเนี่ยอย่างเงี้ย มันร้อนจัด นะครับ รวมๆก็ โอเคอยู่บ้างนะครับได้ยอดบ้างได้ใบดาบบ้าง ดูต้นนี้ครับ เขากางไวมากเลยนะ เนี่ยทลายเลยโอ้โหดูสิสภาพยอด ไม่สวยครับไม่สวย เนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยสภาพต้นเนี่ยฮะ คราวที่แล้วพ่นอะบาแบคตินไปนะหลักๆเลยคืออะบาแบคตินกับธาตุอาหารรองเสริม นะครับ จริงๆเราต้องพ่นช่วงนี้อีกสักครั้งหนึ่งไหมเนี่ยใบ ดูสิ นี่คือใบใหม่นะที่ได้มา มันกลางเร็วเกินนะครับมันกลางเร็วเกิน เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวดูต้นนู้นอีกต้น สภาพต้นทุเรียนผมก็จะประมาณนี้แหละฮะ ก็ ไม่ได้สวยมากนะครับไม่ได้สวยมาก กลางหมดแล้วว่าทำไมกลางเร็วจัง เนี่ย น้อยๆว้าย เนี่ยดูสิ มันมาแตกยอดช่วง ที่มันร้อนจัดๆนะครับมันร้อนจัดจริงๆนะ แตกยอดช่วงที่มัน ร้อนจัดแล้ว ผมว่ามันมีปัญหา อันนี้ก็เริ่มแทง มีเม็ดข้าวสารออกมาตามข้อแล้วฮะ เนี่ย นะครับจังหวะนี้ก็คือ ใส่ปุ๋ย ผมจะควบกล้ำทำไมเนี่ยใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยสูตรหน้าสูงนะครับ ใส่สูตรหน้าสูง เพื่อกระทุ้งนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาต้องการ พลังงานในการ แตกตายอดนะครับให้ยอดยืดยอดยาว นะฮะเดี๋ยวดูก่อน จะใส่เย็นนี้เลยดีไหมฝนมาแล้วนะครับฝนมาแล้วไม่รู้จะตกไหมอาจจะ ใส่ตอนเย็นก็ได้เดี๋ยวรอดูฝนนิดหน่อยนี้ ถ้าฝนตกก็จะใส่ นะครับ เพราะฝนคงไม่ถึงกับตกถึงไม่ถึงกับชะล้างออกไปแล้วครับ อาจจะใส่เป็น15 5 20ผมไปเตรียมปุ๋ยก่อนนะครับ อันนี้สิ จะไงดีต้นนี้อาจจะใส่เป็น6 3 3นะครับเพราะว่ามัน เนี่ยมันเริ่มกลางแล้วนะฮะ มันบ่งบอกได้เลยว่าอากาศมันร้อนมากโหยอดแดงพรึบเลย แต่ใบไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่แล้วก็ข้อก็ไม่ยาวด้วยไม่รู้เพราะอะไรนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็มาติดตามทุเรียน ที่เริ่มมีอาการแทงยอดออกมานะครับแล้วก็มาเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัด ร้อนจัดมากๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ฝั่งนี้ฝั่งตะวันตกนะครับ โอเคคลิปนี้สั้นๆนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากทราบวิธีการปลูกทุเรียนในสภาพดินเหนียว นะครับดินเหนียวท้องนาผมมีการ บริหารจัดการกับดินอย่างไรกับโคกยังไงก็ คลิกเข้าไปดูในช่องได้นะครับ ไปดูแต่คลิปต้นๆเลยนะครับ ว่า ผมนั้นได้ปลูกอย่างไร แล้วก็ปรับปรุงดินอย่างไรนะครับ มีอย่างละเอียดเลยนะครับ มี ทุกรูปแบบนะครับ ที่ทดลองมาที่ลองปลูกในสวน นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ